มุมบริเวณนี้นะสวยมาก ใหญ่พิเศษเลยสำหรับชั้นวางทีวี ถ้าของเดิมมีเหล็กดัดเราเก็บเหล็กดัดไว้ให้ มีห้องน้ำในตัวด้วย จะอยู่มากกว่า 4 คนก็ได้ พื้นที่เพียงพอ ใครอยากได้ห้องนอนด้านล่างเนี่ยต้องหลังนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีบ้านเดี่ยวในย่านสุวินทวงศ์มานำเสนอค่ะ ถ้าใครอยากได้บ้านที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่ายังอยู่ใกล้ๆในเมืองกรุงเทพนะ หลังนี้เลยค่ะ ตั้งอยู่ถนนสุวินทวงศ์11นั่นเองเข้ามาดูด้านในเลยค่ะ หลังนี้นะคะรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ตกแต่งด้วยสีขาวตัดกับสีดำให้ความโมเดิร์นขึ้นมา แล้วก็ผสมมินิมอลนิดหน่อยค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะคะ ก็สามารถจอดรถในบ้านได้ประมาณ 1 คันนะคะ นี่เลยไซส์ประมาณนี้นะก็คือจอดแบบว่าไม่ได้อึดอัดนั่นเองเราก็ทำหลังคาโรงรถไว้ให้ด้วยนะ ให้เราสามารถจอดรถในร่มได้นะคะ ใช้เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้เป็นฝ้าเซาะร่องด้านล่างนะคะ ด้านบนเนี่ยขอมองดูก่อน มองไม่เห็น โอเค ปล่อยไป <laughs> แล้วก็หน้าต่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้เลยนะคะ พร้อมประตูเลยค่ะ แต่ว่าเหล็กดัดยังมีอยู่นะ ก็คือถ้าหลังไหนมีเหล็กดัดเนี่ยเราก็อาจจะเก็บเหล็กดัดไว้ให้นั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งจริงๆก็ปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่มีรปภ.นั่นเองค่ะ มุมตรงนี้นะคะ เราทำสวนมาให้เลยนะ ก็เป็นพื้นที่โล่งค่ะ เราสามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่นเองค่ะ เดินเข้าไปดูข้างๆตรงนี้ นี่ทะลุไปด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังอีกทีนะอ้อมเห็นแล้วว่ามันสวยละเดี๋ยวค่อยดูเราจะเก็บไปดูทีหลังนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เหลือด้วยความเป็นบ้านเดี่ยวเนาะเราก็อยากตกแต่งให้เต็มพื้นที่เราโรยหินทำทางเดินไปด้านหลังให้เลยเรียบร้อยค่ะ มาเข้ามาดูด้านในกันดีกว่า ตรงนี้นะคะเรารีโนเวทให้ใหม่ก็คือเราปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะคะ ข้างล่างเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ 60x60 เซนติเมตรเลยค่ะ แล้วก็ทำฝ้าเป็นฝ้าฉาบเลี่ยมนะคะ ให้ทั้งหลังเลย แล้วก็มีฝ้าหลุมตรงบริเวณนี้ด้วยไฟยังไม่ได้เปิด ขอเปิดไฟ ไฟอยู่ตรงไหนโอเค เปิดไฟใช้ได้ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้มีความน่ารักกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็เป็นโซฟาสีขาวนะคะ แล้วก็พรมสีขาวตกแต่งให้มีความผสมผสานระหว่างความโมเดิร์นกับมินิมอลนั่นเองค่ะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีแถมให้ด้วยเป็นแบบว่าใหญ่พิเศษเลยสำหรับชั้นวางทีวีค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวนะคะ ก็มีโต๊ะทานข้าวแถมไว้ให้ด้วยเนาะนั่ง 4 คนกำลังดีเลย ไซส์กำลังแบบว่าอยู่กัน 4 คนเนี่ยคือพอเหมาะ หรือว่าจะอยู่มากกว่า 4 คนก็ได้นะ พื้นที่เพียงพอค่ะ โซนนี้เป็นโซนครัวค่ะ เชื่อมต่อ connect กันให้เลยนะคะ ครัวเนี่ยจะเป็นอารมณ์ครัวยุโรปนิดหน่อยก็คือ connecting ห้องกันแบบไม่ได้แบบว่ากั้นห้องกันเลยนะคะ ก็คือถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียว ส่วนเคาน์เตอร์เนี่ยเราทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนไว้ให้เลยเนาะมีเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมไว้ให้เช่นเคยค่ะ ด้านหลังนะคะเรามาดูกันเลย ด้วยความที่เราครัวทำสไตล์ยุโรปด้านในไปแล้วเนาะเราก็จะมีพื้นที่เหลือหลังบ้านอีกเยอะเลยตรงนี้เป็นโซนซักล้างนะคะ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าอะไรตรงนี้ทำความสะอาดได้เลย พื้นใช้เป็นพื้นกันลื่นพื้นหยาดไม่มีลื่นแน่นอน แล้วก็มีปั๊มน้ำกับแท้งน้ำแถมไว้ให้ตรงบริเวณนี้ด้วยนะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนั่นเองค่ะนี่ดูตรงนี้นะเป็นทางเชื่อมจากด้านหน้าบ้านนะคะ เข้ามาทางนี้ได้เลยก็คือแบบว่าเชื่อมต่อกัน มุมบริเวณนี้นะสวยมาก พื้นที่นั่งเล่นหลังบ้าน ก็คือแบบว่าให้อารมณ์กับความที่เราแบบชิลๆนิดนึงก็จะมีเก้าอี้ให้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นโซนนั่งเล่นนี่ มีหลังคาตกแต่งอะไรดูแบบดูดีอ่ะเหมือน Pinterest อะไรอย่างเงี้ย นั่งรับลมชิลๆได้บริเวณนี้เลยนะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะทำแบบปิ้งย่างบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำบริเวณหลังบ้านได้เลยนะกลิ่นไม่รบกวนในบ้าน กลิ่นไม่รบกวนในบ้านแน่นอนค่ะมาเราดูด้านล่างกันเสร็จแล้วเราขึ้นไปดูด้านบนกันต่ออ๋อยังไม่ครบเรายังไม่ได้พาดูห้องน้ำไปเลย ไปดูห้องน้ำกันก่อนข้างล่างนะคะ มีห้องน้ำให้1ห้องนะคะนี่บริเวณนี้เลย อันนี้เป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็ทำให้ใหม่ก็คือปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่ ปูผนังใหม่นะคะ ปูจนสุดฝ้าด้านบนเลยแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด นอกจากจะมีห้องน้ำที่ยังไม่ได้พูด ห้องข้างล่างก็ยังไม่ได้พูดค่ะนี่เลย เป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ห้องนอนด้านล่างเนี่ยต้องหลังนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะทำเป็นห้องนอนให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือเราจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้ เราแบบทำงานแบบโฮมออฟฟิศเนาะบางทีก็ work from home ใช่ไหมเอาโซนนี้เป็นโซนทำงานได้เลยนะ เวลาแขกไปใครมาเรียกลูกค้ามาบ้านเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าลูกค้ามาแล้วตรงนี้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ด้านบนนะคะเป็นโซนที่เราเอาไว้พักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ ก็คือห้องนอนนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะนี่ห้อง 1 ห้อง 2 แล้วก็ห้อง 3 บริเวณนี้นะคะ เรามาดูห้องด้านหลังกันก่อนเนาะเราจะเริ่มจากไซส์เล็กๆค่อยไปไซส์ใหญ่ทีหลัง ห้องนอนทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้แบบสบายๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกถ้าของเดิมมีเหล็กดัด เราเก็บเหล็กดัดไว้ให้ฮะเพราะว่าเวลาเรามาซื้อบ้านหลังใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยใช่ไหมพอพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะชินกับการมีเหล็กดัดเนาะเราก็จะเก็บไว้ให้เขานั่นเองค่ะไปเราให้ดูเร็วๆห้องนอนที่ 2 นี่เลยไซส์เดียวกันห้องนอนที่ 2 ค่ะ แล้วก็มีแอร์แถมไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำด้านบนค่ะนี่เลย ใช้รวมกันนะคะ เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่ทั้งพื้นและผนังเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วยเลยนะคะ ห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนอนใหญ่เลยมาด้านหน้านี้เลยค่ะ นี่ มีแอร์แถมให้ทุกห้องเลยนะคะ ก็คือถ้าซื้อหลังนี้เราได้แอร์3ตัวกันไปเลยนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่ใหญ่แบบนี้เลยนะ ซึ่งตรงนี้เรามีตู้เสื้อผ้าก็อาจจะไม่ได้โฆษณามากเนาะเพราะว่าเป็นของเดิมที่เจ้าของเก่าเก็บไว้ให้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครยังอยากเก็บไว้เนี่ยก็สามารถเอาไว้ได้ ถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้เลยค่ะ ก็คือบอกตามความจริงเลยว่าเป็นของเดิมไม่ใช่ของใหม่นั่นเองค่ะ นอกจากห้องน้ำข้างบน1ห้องแล้วใช่ไหมคะ เรายังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่เลยหลังนี้นะ ห้องนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่อีกทีนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านที่มีห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยก็ให้หลังนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยเช่นเดียวกันค่ะ มี rain shower ให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะมีระเบียงด้านบนกว้างมากอ้อมเห็นแหละ ก็คือเป็นระเบียงที่ใช้ได้จริงเลยนั่นเองค่ะ คือปกติส่วนใหญ่บางทีเขาจะทำระเบียงให้เป็นเล็กๆให้พอเราออกมาได้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้เราเป็นระเบียงที่เราสามารถวางโต๊ะเก้าอี้มานั่งจิบชากาแฟตรงบริเวณนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ คือดีมากๆเลยนะ ได้แบบพื้นที่หลายมุมนั่นเองค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บอกว่าหลังคาโรงรถใช่ไหมเราใช้เป็นเมทัลชีทนะคะ ก็คือเป็น PU foam นั่นแหละ แล้วก็ซ้อนข้างล่างด้วยฝ้าซ้อนร่องนะคะ ก็คือเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าใครดูหลังนี้แล้วชอบนะคะ อยากเยี่ยมชมนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านปัญฐิญาค่ะ ถนนสุวินทวงศ์11 นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 54.8 ตารางวาค่ะ มีห้องนอนด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ แบ่งเป็นห้องนอนข้างบน 3 ห้อง ห้องนอนข้างล่างอีก 1 ห้องค่ะ หรือว่าจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะ มีห้องน้ำให้ทั้งหมด 3 ห้องค่ะ แล้วก็มีโซนนั่งเล่นด้านหลัง มีครัวต่อเติมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเสร็จสรรพซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาอยู่ได้เลยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องบิ้วอะไรเพิ่มนะคะ ถ้าดูแล้วชอบอยากนัดเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ